สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนเด้อจ้ะไกลไกลมาค่ะแล้วแล้ว แกงหน่อไม้เห็ดหูหนูใส่ผักสะแงะ หอมแซ่บแซ่บพี่น้อง ยายหนิงมัก ลูกโดดเต็ม โดนเดี๋ยวค่อยพ้อผักสะแงะเนี่ย หมกบวบของเบิดเนาะ
บ่ได้
มันบ่ได้เก็บ
มันต้นใบหลายโพด
พอนะ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คือสิมีเสียงอยู่ดอก เมื่อวานบ่มีเสียง ใส่เพิ่นอยากใส่ไมค์เท่านั้นล่ะ บ่ทำงานนะ บ่ใส่ซะเลย
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาผักสะแงะให้ดู ดูมึงเด้อพ่อ พี่น้อง สองกำ กำละ 10 บาท เอามาปลูกไว้ บ่ขึ้น เด้อ เมื่อวานตำแตง จ่อม นึ่งเห็ดนางฟ้า กินแล้วเราบ่มีเสียงพี่น้อง
คนใบ้กินข้าว
ไมค์ไม่ทำงาน ต้องไปเบิ่งหน่อไม้บ่
เบิ่งบ่มี
จะไปเกิดยามไหน ใครได้กินอยู่เด้อ
คนเลงๆ พุ่นเนาะ
พี่น้อง แกงแล้วเราถิ่มเป๊ะใส่ จกเอาเข้า ไว้ลงไป ตะกี้อยู่บ้านอา หลายคัก ลูกเพิ่นมัก บัดนี้เขาเจ้าบ่ได้อยู่บ้าน หายาก หากินยาก ตอนนี้ยังปลูกไว้อะ จนว่าสิเป็นดอกเนาะ อีกหน่อยทหารดึงถิ่ม ให้นกโดดป่ะ
เห็นแบบน้อยหนึ่ง
เห็นป่ะ
เผ็ด
อย่าเล่นกับบักพริก โอ้โห สีสวยใส่เป็นหน่อยแล้วจ้ะ
แม่น
อ๋อ
อ๋อ คุณดังเลย หินเลยว่ะ
อ๋อ ไม่ไข่มดแดงนำเนาะ ถิ่มใส่ปลาชิดปรุง คือหมกเลย
เผ็ดจริง
ตำแจ่วใส่มันเนี่ยเนาะ ลืมกัน แม่ค้าบ้านเฮาเนี่ย
อันไหน
ผักอีหยังอะ ลืมถามว่ามีเม็ดบ่ เดี๋ยวมา
ต้องมีเหรอ
ต้องมีเนาะ ตะกี้เอาฮากมันละปลูกมันเลยเกิด บัดนี้เอาฮากปลูกก็แดดโพดบ่ ซ่อนโดดถาด พี่น้องต่างประเทศในประเทศ ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย ฟังข่าวแล้วก็บ่เป็นตาทำมาหากินอิหยัง บ่ออกบ้านเลยก็บ่ได้ ย้านแต่ก็ไป เห็นเพิ่นไลฟ์สด แล้วก็เห็นอยู่เพจหนึ่ง ติดเชื้อตรวจพ้อแล้ว รอเตียง เราเลยต้มน้ำหอมแดง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กินน้ำร้อน เซาไปพี่น้อง
กระชายดำมื้อนั้นเด้
กระชายดำขิง แม่นเฮาบ่ติดบ่มีอาการ กินไว้ก็ดีพี่น้องค่ะ
ต้มมาแล้วเอาเหล้าขาวใส่ เจ๊เขาจะว่าสองช้อนจ้ะ
แล้วก็หายใจรู้สึกว่า หายใจบ่ค่อยออก หายใจฝืดเคือง ต้มน้ำร้อน ใส่น้ำส้มสายชู มาดม มันสิเฮ็ดให้คอโล่ง มันก็ฟังเพิ่นมาพี่น้องค่ะ เบิ่งเจ้าของ ดูแลตัวเอง ลูกไปเฮ็ดงานก็ห่วง เทิงลูกห่วงเทิงเจ้าของ โทรถามข่าวกันทุกมื้อ มื้อนี้ก็ยอดพุ่ง กรุงเทพฯกับพื้นที่สีแดง เบิ่งแยงเจ้าของ ดูแลคนในครอบครัว คันอยู่นำกันเป็นครอบครัวใหญ่เป็นผู้หนึ่งแล้วก็มีโอกาสติดหลายพี่น้อง มื้อนี้ไปรักษาก็ไปเยี่ยมกันบ่ได้เด้ จักสิตายสิหยัง สู้ๆไปนำกัน เสียงเอียง
หืม
เสียงเอียง
หูไปเนาะ
ดองกัวเต็มหม้ออยู่อีกบ่
ว้าอิ่มละ
มันมาสิกินมะเขือแล้ว
เอาวะกินสองหน่วยหนึ่งเผ็ด
เจ็ด
ขี้มูกแตกเลย
น่าจะจำเจ้าน้ำเจ้ากับบอกกัน จะค้ำก่อนพี่น้องเลย ขอบคุณแรงใจ ขอบคุณสุหมองสุบอน ผู้ใหม่ผู้เก่า
โอ้ยฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
แซ่บพี่น้องคะ
กินแล้วก็อิ่ม จักเป็นแนวใด
ลงไปเนาะ กินแล้วก็บ่หิวนะ
อืม
ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
ถ้ากินแล้วบ่อิ่มก็ไปหาหมอหั่นละ
<laughs> ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับกำลังใจพี่น้อง แล้วก็ดูแลเจ้าของดีๆ ลาพี่ลาน้องนะคะ ไปแล้วครับ พ้อกันทีใหม่จ้ะ สวัสดี